ครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของห้องปฏิบัติการเวลาและความถี่ เราจะคิดว่าเอ๊ะมันสำคัญยังไง ปกติเราก็จะดูแค่นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาข้อมือเพื่อดูเวลาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเวลาเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันต้องการความถูกต้องแค่ระดับวินาที เราก็ คงไม่ได้สนใจอะไรกับมันละ แต่ต่อเมื่อเวลาเหล่านั้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราหรือว่ากิจกรรมของเรา เราถึงจะให้ความสำคัญกับมัน ซึ่งในส่วนของห้องปฏิบัติการเวลาและความถี่ของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ก็จะทำหน้าที่ในการดูแลเวลาและก็ความถี่มาตรฐานของประเทศไทย ในส่วนของตัวเครื่องมือมาตรฐาน วิธีการในการที่จะใช้ในการสอบเทียบในเรื่องของเวลาคำนิยามของเวลาหรือว่าตัวแหล่งกำเนิด นาฬิกามาตรฐานของประเทศไทยนั้นมีอะไรบ้าง ต้องขอให้ดร.ปิยพัฒน์ช่วยกรุณาให้ข้อมูลกับเราด้วยครับ เชิญครับ
ครับห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการเวลาและความถี่ที่ซึ่งเราสร้างเวลามาตรฐานประเทศไทยขึ้นมา สำหรับนิยามของหน่วยวินาทีมาจากตัวระดับชั้นพลังงานของเจ้าตัวธาตุซีเซียมนะครับ ซึ่งในธาตุซีเซียมนี้เองมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าเราเอาซีเซียมเนี่ยไปวางที่ไหน ที่ใดบนโลกก็แล้วแต่มันจะมี ค่าระดับชั้นพลังงานที่เท่ากัน ซึ่งก็เป็นที่มาของเจ้านิยามของหน่วยวินาทีนะครับ สำหรับในประเทศไทยนะครับก็จะมี นาฬิกาอะตอมซีเซียมด้วยกันทั้งหมด3เรือน สาเหตุที่เราต้องมี3เรือนเพราะว่าเราต้องเอานาฬิกาของ เวลาของนาฬิกาอะตอมซีเซียมแต่ละเรือนมาทำการหาค่าเฉลี่ยกัน แล้วก็ส่งไปที่สำนักงานช่างตวงวัดระหว่างประเทศเพื่อทำการคำนวณเวลามาตรฐานสากลขึ้นมา สำหรับประเทศไทยเองนะครับ จะต้องมีการปรับเทียบเวลาของประเทศไทยให้เข้ากับเวลามาตรฐานสากลโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า Microphase Stepper ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เราพยายามจะปรับเทียบเวลามาตรฐานของประเทศไทยให้มีค่าใกล้เคียงกับเวลามาตรฐานสากล ไม่เกิน100นาโนวินาที
โอเคหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับตัวมาตรฐานของเวลาของประเทศไทยแล้วที่เรามีใช้ไม่ว่าจะเป็นตัว Atomic Clock Cesium หรือว่า Hydrogen Measure ที่เรามีใช้อยู่ตอนนี้เรามาดูว่าจากนาฬิกามาตรฐานของประเทศไทยตอนนี้เราสามารถที่จะถ่ายทอดค่าเวลามาตรฐานตรงนี้ไปสู่ผู้ใช้งานในแต่ละภาคส่วนได้ยังไงบ้าง ต้องขอให้ดร.คยาทิพย์ช่วยให้ข้อมูลในการถ่ายทอดค่าเวลาและก็ความถี่มาตรฐานของเราไปสู่ภาคส่วนต่างๆที่ใช้ประโยชน์จากตัวมาตรฐานของเรานะครับ
สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติของเราอะค่ะก็จะรับสัญญาณจากระบบดาวเทียมนำทางสากลนะคะ ทุกระบบเลยค่ะ ตั้งแต่ GPS GLONASS Galileo แล้วก็ Beidou อะค่ะเพื่อเทียบเวลามาตรฐานประเทศไทย UTC NIMT นะคะ กับเวลาที่เป็นสากลค่ะ อันนี้นะคะก็คือเครื่องรับสัญญาณเวลานะคะ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบเวลามาตรฐานค่ะ นอกจากนี้เรายังมีการบริการเวลาแบบทันทีทันใดนะคะ ผ่านโครงข่ายนะคะของประเทศเพื่อให้บริการค่าพิกัด แล้วก็เวลามาตรฐานของประเทศด้วยค่ะ นอกจากการถ่ายทอดค่าความถูกต้องที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านมาตรวิทยา แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานในการกำหนดพิกัดแล้วนะคะเรายังมีการถ่ายทอดค่าความถูกต้องจากเวลามาตรฐานของเราเนี่ยค่ะผ่านระบบสอบเทียบค่ะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นส่วนของระบบสอบเทียบค่ะ แล้วนอกจากนี้เราก็มีการถ่ายทอดแล้วก็บอกเวลานะคะ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่เรียกว่า Network Time Protocol ซึ่งอันนี้เราก็จะมีการประสานเวลาหรือ Time Synchronization นะคะ ให้กับโครงข่ายในระบบสื่อสารนะคะ แล้วก็ระบบการส่งพลังงานไฟฟ้า รวมถึงการเงินและการธนาคารค่ะ
จากการใช้งานและการถ่ายทอดเวลาที่เราได้เห็นไปแล้วว่าจริงๆแล้วเรามีตัวความต้องการของการใช้งานในเรื่องของเวลาและความถี่เนี่ยค่อนข้างจะสูง โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ในอนาคตที่เทคโนโลยีเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างจะก้าวกระโดดไปค่อนข้างไวแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ ต้องการเทคโนโลยีที่สูงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ digital transform ก็ดีอะไรก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องการในเรื่องของเวลาแล้วก็ความถี่ที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำสูงขึ้น เพราะฉะนั้นนาฬิกาที่เป็น atomic clock ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันที่เราใช้จากซีเซียม 133 เนี่ยอาจจะมีความสามารถที่จะไม่พอรองรับกับเทคโนโลยีในอนาคต ในหลาย ๆ ประเทศก็ได้มีการพัฒนา แล้วก็วิจัยตัว atomic clock รุ่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีความถูกต้องมากกว่าเดิมเนี่ยอีกประมาณเกือบหมื่นเท่า ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวผลงานที่ทางสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกำลังดำเนินการวิจัยอยู่ในเรื่องของตัว atomic clock ที่เป็นอิตริเบียมไอออนซึ่งในส่วนนี้ก็ดร.ปิยพัฒน์ พูนทองได้เป็นผู้นำในการวิจัยในส่วนนี้ก็ขอให้คุณปิยพัฒน์ช่วยอธิบายในตัวระบบและก็หลักการทำงานของตัว atomic clock ตัวนี้อีกครั้งครับ
ครับสำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นงานวิจัยที่สร้างนาฬิกาอะตอมเชิงแสงด้วยไอออนเย็นของธาตุอิตเทอร์เบียม ตัวนาฬิกาอะตอมเชิงแสงเองมีความพิเศษตรงที่จะมีค่าความถูกต้องที่มากกว่านาฬิกาอะตอมซีเซียมถึงหมื่นเท่า ทำให้การนำไปใช้งานในอนาคตนะครับจะมีแอปพลิเคชันที่มากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับนำไปใช้ในการนำทางในอวกาศห้วงลึกนะครับหรือ Deep Space Navigation จำเป็นที่จะต้องใช้นาฬิกาที่มีความแม่นยำสูงมากๆหรือแม้กระทั่งการที่จะระบุตำแหน่งบนพื้นโลกให้ได้อย่างแม่นยำมากๆนาฬิกาอะตอมที่อยู่บนระบบดาวเทียมนำทางก็จำเป็นที่จะต้องมีความถูกต้องมากความก้าวหน้าของงานวิจัยในปัจจุบันเราสามารถที่จะ trap หรือกักขังเจ้าอะตอมหรือไอออนของธาตุอิเทอร์เบียมได้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่บนจอภาพขณะนี้คืออะตอม1ตัวของธาตุอิเทอร์เบียมโดยที่เรา ทำการทำให้เจ้าอะตอมของธาตุอิเทอร์เบียมสูญเสียอิเล็กตรอนไป1ตัวเป็นไอออนนะครับสิ่งนี้เป็นนับเป็นความก้าวหน้าทาง ทางวิทยาศาสตร์ของสถาบันมาตรวิทยา เพราะว่า เจ้าตัว อิเทอร์เบียมไอออนในปัจจุบันนี้นะครับในประเทศไทยก็จะมีเพียงแค่สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติที่เดียวเท่านั้นที่มีการทำวิจัยทางด้าน ion trap นะครับ
และนี่คือห้องปฏิบัติการเวลาและความถี่ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานที่เราจะได้เห็นในอนาคตก็คือนาฬิกาอะตอมิกเชิงแสง ซึ่งจะใช้เป็นนาฬิกาของประเทศไทยที่ถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดของประเทศ และช่วยลดการนำเข้านาฬิกาที่เป็นลักษณะของ commercial ที่เราได้สั่งซื้อจากต่างประเทศตลอดมาครับ